สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆ ทางช่อง YouTube ช่างกรุงเทพแท้ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็วันที่ 14 สิงหา 2567 นะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยรถใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้จะเป็น Honda Wave 125 นะฮะ ตัวรองท็อป หรือว่าล้อซีลวดตัวสตาร์ทมือนะครับ คันนี้ก็จะเป็นคันสีน้ำเงินนะฮะ จดทะเบียนนี้จะเป็นสีน้ำเงินดำนะครับ สำหรับตัวล้อซีลวดทำมาทั้งหมดอยู่ 2 สีนะฮะ ก็จะมีสีน้ำเงินดำตัวนี้นะครับ กับสีแดงดำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ล้อซีลวดแล้วก็ดุมใหม่นะฮะเนี่ยดุมก็จะเป็นหลุมแบบนี้นะฮะ ตัวนี้ขนาดวงล้อซีลวดหน้านี่ 28 ซี่นะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะหรือว่าน้องๆนะที่จะไปแต่งนะฮะใส่ขอบก็ต้องเปลี่ยนดุมแล้วก็เปลี่ยนจานดิสใหม่นะครับ แต่ถ้าขับเดิมๆนะฮะดุมแบบนี้ซีลวดแบบนี้ก็สวยนะครับนี่ฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหลุมแบบนี้นะฮะ ก็คล้ายๆตัว CRF เลยนะครับนี่ฮะ ดุมก็คล้ายๆตัว CRF นะฮะสำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อซีลวดนะครับ หรือว่าจะใส่แม็กนะก็สามารถซื้อชุดล้อแม็กใส่ได้เลยนะครับ คันนี้ลูกค้าซื้อแล้วนะครับ ซื้อในราคาเงินสดนะครับ ตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะประจำเดือนสิงหานะฮะที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ตอนนี้ทางร้านของเราขายอยู่ที่ 57,500 บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 57,500 นี่เอารถไปขี่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะสำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถ แอดไลน์นะฮะหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับที่ 0921577129 นะครับ ที่ลงคลิปนี้ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะหรือว่าพี่ๆนะฮะหรือว่า คุณพ่อคุณแม่นะฮะที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะครับ ไม่รู้ราคานะฮะไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหน ไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะครับ วันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda Wave 125 ตัวรองท็อปหรือว่าตัวล้อซีลวด 2024 สีน้ำเงินนะฮะ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีน้ำเงินนะฮะ สีนี้ก็สวยนะครับ แล้วก็ท่านใดนะฮะที่กำลังมองหารถใช้งานที่ว่าเน้นแบบทนแรงแล้วก็ประหยัดก็แนะนำแบบนี้นะครับ ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์ แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะฮะ ทนแล้วก็ประหยัดแน่นอนนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นี่ อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 71.4 กิโลต่อลิตรนะครับเนี่ยฮะ ลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง 71.4 กิโลต่อลิตรนะก็ถือว่าประหยัดมากนะครับผมนะ อันนี้ก็ราคาที่ติดมากับรถ 55,200 นะครับ แต่ว่าของเราขายอยู่ที่ 57,500 นะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ถังน้ำมันก็ใหญ่นะถังนี้จุน้ำมันได้ถึง 5.4 ลิตรนะครับผมนะฮะ แล้วก็ยูบอกก็ใหญ่ใส่ของได้เยอะนะครับ ผ้าเบาะนี้จะเป็นสีดำนะฮะ ตัวนี้ไฟหน้าไฟท้ายนี่เป็น LED นะฮะไฟท้ายตรงสีแดงตรงนี้ก็จะเป็น LED นะฮะส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ ส่วนดุมหลังก็ปกตินะฮะนี่ฮะดุมหลังก็สามารถซื้อขอบใส่ได้เลยนะฮะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นดำนะฮะข้างหน้าดิสข้างหลังดำส่วนฝาครอบท่อก็เป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้นะฮะแล้วก็สติกเกอร์นะครับ สีน้ำเงินนี่สวยนะฮะสำหรับท่านใดนะฮะที่ชอบโทนสีน้ำเงินนะครับ ผมว่าสีน้ำเงินนี้ก็สวยนะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับที่ลงให้นี่ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับเพราะว่าแต่ละร้านแต่ละพื้นที่นะฮะแต่ละจังหวัดนี่ขายไม่เท่ากันนะฮะ บางร้านก็อาจจะขายถูกกว่านี้บางร้านก็อาจจะขายแพงกว่านี้นะฮะแต่ว่าของเราก็ขายอยู่ที่ 57,500 บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Honda Wave 125 ตัว ล้อซีลวดนะครับ เนี่ยเนื้อสีนะฮะ ตรงนี้สีดำนี้จะเป็นเงานะฮะสีน้ำเงินก็เงาเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีสตาร์ทมือตรงนี้นะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะเปิดเบาะล็อกคอตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยสีดำกับสีน้ำเงินนี่สวยนะฮะ ก็จะมองเห็นความเงานะฮะเพราะว่าสีดำก็เงาสีน้ำเงินก็เงานะฮะสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีเงานะฮะผมว่าสีนี้สวยดูแลรักษาง่ายนะครับมีให้เลือกอยู่2สีนะฮะก็มีสีน้ำเงินดำกับสีแดงดำนะฮะสำหรับตัวรองท็อปนะส่วน ตัวท็อปมีทั้งหมดอยู่4สีนะครับก็จะมีสีแดงสีเทา สีดำแดงแล้วก็สีขาวน้ำเงินนะครับ นี่ฮะสวยนะครับสีน้ำเงินนี่สวยมาก สำหรับท่านใดที่เคยซื้อนะครับหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะฮะว่าแต่ละร้านแต่ละพื้นที่ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับส่วนที่นี่ก็ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะเงินสดจ่ายรับรถอยู่ที่ 57,500 บาทนะครับสำหรับ Honda Wave 125 ตัว รองท็อปหรือว่าตัวล้อซีลวด 2024 สีน้ำเงินใหม่นี่ฮะ สีน้ำเงินนี่สวยมากนะครับสำหรับท่านใดที่ สนใจสีนี้นะฮะคันนี้ลูกค้าไม่ใส่ตะกร้านะครับชุดตะกร้าหน้าก็ 371 บาทนะฮะส่วนกันลาย 161 บาทนะครับ อันนี้ต้องซื้อใส่นะฮะเพราะว่าของเราขายราคาตัวรถ พร้อมจดทะเบียนนะฮะอยู่ที่ 57,500 บาทนะครับอันนี้คือราคาเดือนสิงหานะครับ เอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับออกรถได้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถ โทรเข้ามานะฮะหรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาก็ได้นะครับที่ 0921577129 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ